ขอบคุณหลายๆท่านที่สั่งวัคซีนจากเขาโอ้โหขอบคุณเลยเป็นสินน้ำใจเล็กๆน้อยๆแถมปลาเค็มสองตัวให้ท่านไปกินครับ
โอ้ยข่อยเป็นผู้บริหารข่อยบ่ทิมพี่น้องประชาชนดอก เอาข่อยเอาแต่เงินปลาเค็มนี่เก็บไว้กินบ่เป็นหยังดอกช่วยกัน
โอ้คือดีแต่ว่า
พี่น้องข่อยได้สั่งวัคซีนมาให้พี่น้องทุกคน คาดว่า5 ปีทั้งหน้าสิได้ฉีดครบทุกคนซีโนแวคสุดยอด
ข่อยอยากฉีดซีโนแวค
ซีโนแวคคือของดี
ฉีดให้เต็มแขนเลยซีโนแวคคุณภาพ
ซีโนแวคนี่ยายว่ามันดีคักขนาด
ซิโนแวคนี่ภูมิคุ้มกันต่ำเด้อครับ
โอ้ยแปลว่าโอ้บอกไหนมาด้อยค่าซีโนแวคกูนี่ฮะ
ซิโนแวคนี่มันบ่สามารถป้องกันสายพันธุ์เดลต้ากับอัลฟาได้เด้ครับภูมิคุ้มกันมันน้อยเฮาอาจสิต้องฉีดเป็นโหลเด้ครับ มันจังสิเซาได้
มึงด้อยค่าวัคซีน
บ่ได้ด้อยค่าวัคซีนครับ ผมเว้าด้วยเหตุผลที่เป็นจริง mRNA คือวัคซีนที่ดีที่สุดครับตอนนี้
ถ้ามันบ่ดีพ่อใหญ่หนูบ่กล้าสั่งมา10 ล้านกว่าโดสดอก มันต้องดี วัคซีนเฮาก็เพียงพอเข้ามามื้อละหลายร้อยล้านโดส
มื้อเช้านี่คนติดโควิด 20,000 กว่า
เดี๋ยวเชิดนี่ต้องเคลียร์ สิฉีดยี่ห้อใดกะฉีดไปโลด โควิดมันเบิ่งบ่ออกดอกว่าเฮาฉีดยี่ห้อใดล่ะนะฉีดไปโลด
ซีโนแวคคือของดีที่สุด ปักไปเลย เอาว่าแปดเข็มนี่พอดีแล้ว พวกทวงความเจริญ
ทวงความเจริญ
ทวงความเจริญ
ทวงความเจริญทวงความเจริญ
เดี๋ยวใจเย็นๆครับ นี่คือเรื่องจริง หมอเพิ่นก็ออกมาเว้าอยู่
บักบอมซีโนแวคฉีดยามใดเขากินเขาแซ่บเบิดทุกคน มึงยังไม่หนามาด้วยค่ะ วัคซีนซีโนแวคกูอีก
ผมก็อยากให้ฉีดวัคซีนดี
ซีโนแวคดีที่สุดแล้วมึงจะมาเอาหยังอีก
ๆวัคซีน mRNA ดีที่สุดนะครับ
ได้ค่ะ
มึงบังอาจดูถูกวัคซีน
เอาเลย
นี่
จัดการมัน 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 ลอกขึ้นมา เอาเลย
วัคซีน mRNA ดีที่สุด ไฟเซอร์โมเดอร์นา จอห์นสันแอนด์จอห์นสัน
เออ มันได้ค่าวัคซีนเฮาไว้ พวกบ่รักชาติ เอามันไปเผา
เอาไปเผา เอาไปเผา
หยุดก่อนพี่น้อง ฟังเรา ฟังเรา ต่อไปนี้วัคซีนซีโนแวคดีที่สุด เห็นด้วย พวกเขาปักให้เต็มแขนไปเลย
บาดนี่ละ บาดเฮาสิได้วิตามินกินข้าวแซ่บ